สวัสดีค่ะจากหน้าไพ่ที่ได้วันนี้นะคะ เด่นๆจะเป็นคนวันอาทิตย์นะคะ The Sun วันศุกร์ Empress นะคะแล้วก็จะเป็นธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูครบ12ราศีเลยนะคะ เด่นๆวันอาทิตย์กับวันศุกร์นะคะ ก็จากหน้าไพ่นี้ที่ได้นะคะเขานะคะ ก็จะลงเรือลำเดียวไปกันต่อกับคุณนะคะ คือ move on แบบ move on เป็นวงกลมนะคะ อันนี้6ดาบนะคะ ก็คือถึงแม้จะมีปัญหานะคะ ก็ยังต้องหอบครอบครัวแล้วก็ลงเรือลำเดียวกันไปนะคะ ตรงนี้นะคะก็สังเกตได้ว่ามันขยายไปด้วย10ไม้นะคะ10ไม้ก็คือทำงานหนักเหนื่อยในความสัมพันธ์หรือแม้แต่ไม่ว่าจะความสัมพันธ์หรือการงานนะคะคือหนักค่ะแบกรับอยู่คนเดียวนะคะ10ไม้ก็หนักมากเลยนะคะแล้วก็มาขยายด้วย7เหรียญนะคะ7เหรียญเป็นการรอดูผลผลิตเก็บเกี่ยวนะคะหรือลงทุนในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะเทรดหุ้นบิตคอยอะไรก็ได้นะคะ7เหรียญจะเป็นเรื่องของการลงทุนนะคะ สิ่งที่ได้นะคะ ก็ขยายออกมานะคะว่ามันหนักเหนื่อยมากเลยนะคะไม่ว่าจะการงานการเงินหรือแม้แต่เรื่องของความสัมพันธ์นะคะเพราะ10ดาบแบกหนักอย่างที่บอกนะคะ ทีนี้พอมันมาขยายด้วย7เหรียญนะคะ ก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณ 70%นะคะแต่ว่าสุดท้าย6ดาบค่ะก็คือไม่ว่ามันจะยากเย็นแสนเข็ญยังไงนะคะแต่ว่าก็จะผ่านไปได้นะคะใช้เวลาเป็นปีนะคะ7เหรียญไม่ว่าจะเรื่องของการลงทุนการเงินหรือความสัมพันธ์นะคะแต่สุดท้ายนะคะ6ดาบ6นี่เลข6เป็นเลขดีนะคะของหน้าไพ่ไม่ว่าจะ6เหรียญ6ถ้วยอะไรก็ตามนะคะทีนี้6ดาบก็คือลงเรือลำเดียวกันไปนะคะยังได้ไปกันต่อนะคะวันนี้ก็ได้ The Sun ด้วยนะคะเป็นเส้นทางสดใสแสงสว่างเลยนะคะก็อันนี้นะคะมาขยายด้วย9ถ้วยนะคะ9ถ้วยเป็นคนที่เป็นเจ้าชู้นักรักชอบคุยชอบหวานเสน่ห์หรือไม่ก็คือคนเข้าหาเขาเยอะมากเลยนะคะก็เป็นหนุ่มหล่อมีเสน่ห์นะคะไพ่ใบนี้ Nine of Cups ปกติก็จะแทนไพ่เพศ LGBT แทนทอมได้นะคะถ้าเกิดใครเป็นแนว LGBT ก็หน้าไพ่นี้ก็ได้อยู่นะคะทีนี้เขานะคะก็เนื่องจากความเจ้าชู้หรือความที่คนเข้าหาเยอะนะคะก็แฟนหรือว่าภรรยานะก็อาจจะเป็นคนที่จริงจังดุนิดนึงนะคะก็เลยเป็น Queen of Swords ตั้งดาบขึ้นมาเลยนะคะก็เรียกว่าถือดาบตั้งรออยู่ที่บ้านเลยนะคะแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่มีอะไรค่ะก็คือยังเป็นคุณยังเป็น The Sun ในใจเขานะคะแล้วนี้ก็ยังเป็น Empress อีกนะคะ Empress คือตัวแม่ตัวมัมที่หนึ่งในใจเลยนะคะเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดเลยนะคะก็อันนี้นะคะก็ยังมีความเป็นครอบครัวมั่นคงอยู่นะคะเพราะว่า10ถ้วยนะคะก็คือคุณยังเป็นความสุขที่เต็ม10ถ้วยให้เขานะคะแล้วก็1ถ้วยนะคะก็ยังมีความรักให้อยู่นะคะล้นถ้วยเลยนะคะ1ถ้วยคือความรู้สึกดีๆอยู่นะคะถึงแม้นอกบ้านเขาจะเจ้าชู้หรือว่าคนเข้าหาเขาเยอะก็ตามนะคะชอบกินดื่มเที่ยวสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ก็ได้นะคะชอบกินเหล้าอะไรอย่างนี้ด้วยก็ได้นะคะพวกแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ยังไงก็ปลายทางมันเป็นทั้ง The Sun Empress แล้วก็ยังมี10ถ้วยนะคะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะอย่างซีกซ้ายเนี่ยมีปัญหาที่ผ่านมาแต่ว่าสุดท้ายก็ยังลงเรือลำเดียวไปกันต่อนะคะก็จากน้ำไพ่ก็เป็นประมาณนี้ค่ะ